จุดนี้เป็นจุดที่น้ำจากคลองชลประทานเนี่ย สูงแล้วก็ทะลักเข้าไปในหมู่บ้านสองฝั่งคลองเนี่ยซึ่งมีถึงสองร้อยห้าสิบหลังคาเรือนแล้วก็มีพื้นที่เกษตรกรรมมีนา อีกเยอะนะครับเพราะนั้นเมื่อน้ำที่ทะลักเข้าไปนะทางโน้นก็สูบออกแต่มันสูบยังไงมันก็ตอนนี้มันไหลเข้าไปเยอะ นะผมก็ได้รับรายงานจากสจชัยวัฒน์อินเลิศท่านประธานสภาแล้วก็สจสมรแตงอ่อน นะครับก็เลยให้รีบทีมที่ปรึกษานะฮะไม่ว่าจะเป็นรองโตหรือรองเล็กเนี่ยเข้ามาดูมาดูปรากฏว่าท่านสจหลิงก็ต้องบอกว่าต้องแก้ปัญหาแต่ดีที่ว่าเรามีรถทั้งสามคันแมคโครมาเอาไว้ให้อยู่ที่นี่อยู่แล้วก็เลยรีบแก้ปัญหาทันเวลาซึ่งพี่น้องประชาชนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้มาช่วยกันแล้วก็สำรวจ นะครับสำรวจว่าอะไร เพราะว่ามันรั่วจากไหนแน่ที่เข้าไปทั่วหมู่บ้านสองฝั่งคลอง นะปรากฏว่ามันมีจุดเนี้ยมันมีท่ออยู่สองท่อแต่เพราะว่าที่จริงแล้วมันมีสามท่อ นะเลยเนี่ยต้องมีพี่น้องประชาชนต้องลงไปช่วยกันดำน้ำลงไปช่วยกัน นะครับแล้วพอเจอแล้ววิธีการท่านสจสมรก็บอกว่าต้องใช้บิ๊กแบ็คก็ได้หาบิ๊กแบ็คมานะแต่ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่แต่ก็รู้จุดแน่นอนแล้วคิดว่าแก้ปัญหาได้
การตอนนี้กลายเป็นว่าเจ้าพระยาเนี่ยเราเริ่มคุมสภาพน้ำได้แล้วแต่กลับตรงนี้กลับมีเข้าตรงลาดหลุมแก้วนี่กลับมีเข้าตรงนี้เป็นเพราะเหตุผลอะไรสาเหตุอะไรครับท่าน
คือทางเจ้าพระยาเนี่ยเราป้องได้แล้วถ้าน้ำทะเลไม่หนุนเนี่ยเราคิดว่าไม่มีปัญหาแล้วนะในพื้นที่ที่ชายฝั่งเจ้าพระยาแต่ตอนนี้เนี่ยจากการที่ท่านสจหลิงกับสจชวะได้ขึ้นไปดูที่เรามอบหมายให้ไปดูน้ำจากด้านบนตลอดตั้งแต่ชัยนาทเลยลงมาก็รู้ว่าน้ำในคลองพญาบรรลือเนี่ยบ่าเข้าไปเยอะตอนนี้เห็นตามข่าวสุพรรณเนี่ยอยุธยาเนี่ยท่วมแต่น้ำที่มาจากคลองพญาบรรลือเนี่ยมาลงคลองหลักสามคลองลาดหลุมแก้วเนี่ยคือคลองชลประทานถูกไหมที่มาเนี่ยแล้วก็พอมาจากพอเข้าคลองชลประทานปุ๊บมันก็มาคลองพ่อดมแล้วก็คลองลากค้อน แต่เราต้องเข้าใจว่าไอ้น้ำที่บ่ามาเราพูดอยู่แล้วเป็นน้ำทุ่ง คือน้ำที่ท่วมทุ่งแล้วเขาก็ต้องปล่อยบ่าเข้ามาใน ในคลองสามคลองเพราะนั้นไอ้น้ำทุ่งเนี่ยมันจะเป็นน้ำที่ไม่สะอาดแล้ว นะครับเพราะมันผ่านทุ่งมาแล้วมันก็ต้องมีพวกยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้านะพวกปุ๋ยต่างๆเข้ามาก็ต้องฝากเตือนพี่น้องประชาชนว่า ในช่วงนี้ต่อจากนี้ไปเนี่ยอย่าให้เด็กลงมาเล่นน้ำ นะมันจะไม่ให้โรคน้ำกัดเท้าอย่างเดียวมันจะมีโรคระบาดที่มากับน้ำด้วยเพราะเป็นน้ำท่วมทุ่งนะฮะอันนี้ก็ต้องฝากสื่อมวลชนให้เตือนพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
น้ำมันก็ทะลักไปทั่วหมู่บ้านสองฝั่งคลอง ตอนนี้หมู่บ้านสองฝั่งคลอง สองร้อยกว่าหลังคาเรือนเนี่ยเอ่อท่วมไปประมาณร้อยห้าสิบหลังคาเรือนแล้ว คือเอ่อประมาณสี่สิบเซนถึงห้าสิบเซนก็เลย เอ่อทางอบจก็เลยได้สั่งการผมสจชัยวัฒน์กับสจสมรมาให้อุดตรงนี้ซะแล้วก็ให้ดูดน้ำออกคลองลำลีไป เพื่อจะกู้น้ำของหมู่บ้านสองฝั่งคลองให้แห้งเอ่อเพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อน ก็เมื่อวานนี้ก็มีความเดือดร้อนก็รองโตรองโตแล้วก็บบแล้วก็ท่านเลขาเล็ก ก็ได้เอาถุงยังชีพมาแจกตรง ชายคลองตรงหน้าหมู่บ้านสองฝั่งคลอง
ครับ
เอ่อช่วยไปช่วยไปได้ระยะหนึ่งแล้วครับ
เหตุผลที่เราต้องใช้บิ๊กแบ็คเนี่ยเพราะว่า แล้วก็ไม้เนี่ยด้วยเหตุผลอะไรครับ
เนื่องจากท่อมีขนาดใหญ่ประมาณเมตรยี่สิบ
ครับ
ปากท่อนะครับต้องใช้บิ๊กแบ็ค ขนาดใหญ่เข้าไปอุด อุดเพื่อให้น้ำมันดันแล้วท่อมันก็จะอยู่มันจะอุดท่ออยู่นะครับแล้วก็เอาเอาไม้เนี่ยลงปักเพื่อประคองไม่ให้บิ๊กแบ็คเซถอยหลัง นะครับน้ำมันก็จะช่วยกันดันแล้วก็ไม้ไม้หลักเนี่ยประคองไว้มันจะ แล้วก็เตรียมผ้าใบไว้อีกนะครับเพื่อที่จะอุดไม่ให้น้ำเล็ดลอดเข้าไปได้นะครับจะได้ดูดทางปากคลองแถบนู้นออกช่วยพี่น้อง ชาวหมู่บ้านสองฝั่งคลองนะครับ ให้น้ำมันไม่ท่วมนะครับ
ท่านท่าน
นะครับโดยท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเนี่ยมาดำเนินการด้วยตัวเองนะครับ
ครับ ท่านเลขาวันนี้ได้มอบรับมอบหมายให้ไปช่วยเหลือประชาชนที่ไหนบ้างครับ แล้วก็ดูแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ วันนี้ก็จุดแรกที่ไปก็เป็นวัดเกาะเกรียงค่ะ ก็ได้ส่งมอบถุงยังชีพ แล้วก็ไม้ตรวจไฟรั่วค่ะ ให้กับชาวบ้านตรงจุดนั้นไปด้วยค่ะ
ครับ
ก็เป็นห่วงเรื่องการที่น้ำ จะเข้าไปกระทบกับนานะคะ แปลงนาข้าวของชาวบ้านด้วยอะค่ะ ก็เลยต้องรีบเร่งดำเนินการตรงนี้ค่ะ